เราจะไม่ทำทรงแบ่งเป้ <laughs> เพราะว่าเราหนัก สนามบินดีมาก เขาบอกว่าสนามบินน่ะ ติดอันดับโลกด้วยนะ แล้วก็สายการบินก็คือแบบดีงามมากที่นั่งสบายอาหารอร่อย enjoy เดี๋ยวเราจะไปหาตรงที่มันมีน้องหมีสีเหลืองตัวใหญ่ๆอ่ะ เขาบอกว่ามันเป็นแลนด์มาร์คของสนามบินนี้ แต่ทีเนี้ยเรามีเวลาต่อเครื่องประมาณ สิบสาม ชั่วโมง เราก็เลยจองทัวร์ในเมืองไป ซึ่งทัวร์เริ่ม สี่โมง แต่เราต้องไปรายงานตัวประมาณ สอง ชั่วโมงล่วงหน้านะ ที่เคาน์เตอร์
นี้ยัง เออ
ที่สนามบินก็จะมีประติมากรรมมี artwork ต่างๆให้ชมกันเด้อ
Is the counter for transit tour.
Yes. Yeah, I
Transit for Qatar, Discover Qatar. It's on the other side of the terminal.
yes.
So just walk straight, take the escalator.
Thank you.
ตรงไปแล้วก็เมื่อกี้เมื่อกี้ไปถามทางมาด้วยความไม่ฉลาดของเราก็คือ <laughs> เดินกลับไปใหม่ เขาบอกว่าที่เป็น transit tour มันต้องเดินตรงไปจนสุด terminal นี้แล้วก็ แล้วก็ขึ้น escalator แล้วก็ตรงไปอีก แล้วก็ลง ลงเสร็จก็จะเจอหมีสีเหลือง ซึ่งเป็นแลนด์มาร์ค พอมีหมีสีเหลืองเสร็จ ไอ้ tour desk อะไอ้ที่เป็นแบบที่เราจองทัวร์ไว้มันจะอยู่ทางขวามือ
ไปอีกสักพักจนสุดทางเราก็จะเจอกับเจ้าหมีสีเหลืองตัวใหญ่จ้า การเข้าเมืองของคนไทยถึงแม้ว่าจะเป็น Transit Tour นะ เราก็จะต้องทำวีซ่า on arrival นะ เสียเงินคนละประมาณ หนึ่งพัน บาท ต้องไปทำที่บูธแล้วก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลาในการทำสักเล็กน้อยนะคะ ส่วนการจองทัวร์แนะนำให้จองล่วงหน้านะคะ ในเว็บไซต์ของ Qatar Airways ค่ะ
And evening. And it was your lucky time that you have faced
ในแต่ละที่ก็จะมีเวลาเยี่ยมชมไม่นานนะคะ
the calmness
ที่แรกๆก็จะให้ลงประมาณ
and the storm.
สิบถึงสิบห้า นาที พี่ไกด์ก็จะให้เราเกาะกลุ่มกันไว้นะคะ ใน Doha นี่ก็คือจะมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากเลยนะคะ ในหลายๆที่ก็จะดูมีความสะอาด แล้วก็ดูปลอดภัยค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นโรงละครขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นด้วยหินอ่อนนะคะ แล้วก็เวลาตบมือก็จะเป็นเสียงเอ็กโคดังสนั่นไปเลย คนที่นี่ก็จะนับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเห็นสถาปัตยกรรมที่ดูมีความเป็นแขกๆหน่อยเนาะ
มันแปลกมากเลยอ่ะ
นี่ไอเนี้ยน่าจะทำแบบให้บ้านไม่ร้อนมั่ง
อะไรอ่ะ
เนี่ยตึกด้านหน้าเนี่ย
สิ่งก่อสร้างก็จะดูมีความแปลกตาเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีความคุมโทนมากๆอ่าหลังจากนั้นก็จะมาที่ตลาด
อันนี้ให้แค่ local
เออน่าจะใช่
ค่ะ
บอกว่าอันเนี้ยจะเป็นแบบ เป็นแจกอาหารฟรีขนมฟรีสำหรับคนที่นี่แล้วก็เด็ก แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบเป็นตลาด แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน แล้วเขาก็บอกว่าให้กลับมาที่ตึกนี้ แล้วก็อันนั้นก็คือรถของเรา จริงๆมันมีหลายซอยมากเลยนะ
อืมอืม อืม ได้ อืม
เฮ้ย
นกนก
คือคนอื่นเขาไปซอยอื่นเรามาซอย
<laughs>
มันลับ เฮ้ยว่าแล้วเขาถึงบอกว่าทำไมถึงระวังหลงให้ถ่ายรูปรถตัวเองเก็บเอาไว้
ไหนนะ มันก็ไม่มีป้าย
เหมือนเนี่ยฉันว่าเหมือนอะไรนะ เหมือนพาหุรัด อะไรซัมติงวะ
เออ
เนี่ย
ขายน้ำหอม
เดินมั่ว
จะถามหาห้องน้ำของเขาไหมล่ะ
เฮ้ยทำไงดี ฉันจะบอกว่า เล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้
ก็นี่ไงตรงนี้
เมื่อกี้ไปที่นิ้วโป้งใช่ป่ะมันมองเห็นป่ะ
อ่าตรงนี้ เห็น
เออเรานิ้วโป้งอ่ะเขาบอกว่า <laughs> คนคนนั้นเขาก็บอกว่านึกว่าเป็นแบบสัญลักษณ์ของประเทศนี้บอกว่าเปล่ามันเป็นเหมือนแบบว่า
อืม
Asian Cup แล้วทางฝรั่งเศสอ่ะเขามอบให้เป็นเหมือนกับว่าเป็นเป็นถ้วยแบบ thumbs up ยกนิ้วให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือไม่ใช่สัญลักษณ์ของประเทศนี้หรือว่า local ของที่นี่ ตอนนี้คุณพี่ไกด์คุณพี่ไกด์น่ารักมาก แล้วแกก็มาชวนคุยแกบอกว่า ระหว่างไทยแลนด์กับไต้หวันนี่มันคือคือกันไหม เราบอกว่าไม่ใช่คนละประเทศกันนะ แสดงว่าแบบคนไทยอาจจะไม่ค่อยได้มาทัวร์หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้มาเป็นตลาด ตลาดของที่นี่นะจะเป็น ตลาดที่มีชื่อเสียง แล้วเขาก็ให้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆในการช้อปปิ้งเราก็ไม่รู้จะช้อปปิ้งอะไร เพราะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากระเป๋าเราอะ มันมีแค่ใบเดียวแล้วกลัวแบบถ้าน้ำหนักมันเกินแล้วเขาไม่ให้เอาขึ้นเครื่อง เราไม่ได้ซื้อน้ำหนักโหลดใต้เครื่องมาไง เราก็เดินชมอุ้ยแมวแมว แมวแมวแมว
เหงาเยอะ
<laughs> แล้วเรามาวันเนี้ยคือเป็นวัน เขาเรียกว่าอะไร รอมฎอนใช่ไหม เป็นวันที่เขา
ช่วงรอมฎอน
ช่วงรอมฎอนคือเขาตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตกใช่ไหม เขาห้าม
อืมห้ามกินนะ
ห้าม ห้ามดื่ม ห้ามสูบบุหรี่ เป็นในที่ public เข้าใจว่าจังนี้นะ
อ๋อเมื่อกี้เราเข้านี้แล้วก็วนเอา
แล้ว แล้วคุณไกด์ก็คือบอกว่าให้เราถ่ายรูปรถของเราไว้เผื่อหลง ซึ่งเมื่อกี้คุยไปคุยมา เอ้า ลืมถามหาห้องน้ำ แต่ว่าเดี๋ยวก็ได้กลับที่สนามบินแล้ว
เห็นแล้ว
แมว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 เธอเข้าไปจับได้ไหมเธอถือดิ
ตามมาดิตามมา
แมวแมวแมวมันเดินหนีอย่าไปแกล้ง
เจ้าเหมียวหนีเราเราขอโทษ
เฮ้ยมันมันดีอ่ะ มันดีกว่าที่คิดอ่ะ
แล้วคือตรอกซอกซอยก็เยอะมากแล้วก็ไม่รู้ว่าเดินถูกเดินผิดอย่างไร
มีของขาย
มาจริงๆอะอยากซื้อแต่ถ้าซื้ออยากได้แบบอะไรเล็กๆแล้วอะไรคือเรามากันซอย
เงียบกริบ
เอ้ยแต่ถ้ามันมีร้านที่แบบเปิดอยู่มันอาจจะมีของจึ้งๆก็ได้นะ
อืมโอ้ตลาดนกพี่บัว
เหรอไปดูไหนอ่ะ
อืม
ได้ยินเสียงนกมาแต่ไกลยังถามว่าไหนอ่ะอีกเนาะ
อืมโอ้เอ้ากระต่าย
นกแก้วก็มา
เออ Animal Kingdom ค่ะผม
อืม
อยู่ดีๆก็มีเสียงระเบิดออกมาเขาทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้
จริงๆก็คือเป็นการแสดงของทหารนะคะ เป็นการยิงปืนใหญ่โชว์เฉยๆนั่นเองจ้า
วันนี้มาร้านเด็ดร้านดังคือที่นั่งไม่มีก็เลยกะว่าจะเป็นการ take away แทนนะจ๊ะคืออาหารนะเขาก็จะเป็นอาหารแนวแบบอาหารแขกแหละก็เลยสั่งกลางๆเป็นแบบเป็นมักกะโรนีไปแล้วก็สั่งน้ำปั่นก็เลยว่าที่นั่งไม่มีจ้าเดี๋ยวไปหาที่นั่งกันตรงอื่นแล้วกันว่าจะใดพ่อ
อืมรออาหารครับตอนนี้หิวมาก
หิว
เอาอะไรก็ได้ตอนนี้
โอ้เทส
อะไร
มันคือ
อินทผลัมไหมเนี่ย
อินทผลัมอ๋อฟรุตเนาะ
ใช่เหรอลองกิน
อืมอินทผลัมเชื่อมหวานเจี๊ยบเจี๊ยบจบจ้าบมากให้ลองนี่คิดตังค์ไปเนี่ย มักกะโรนีไก่ใส่แบบเหมือนผงผงเครื่องเทศสไตล์สไตล์แขกอร่อย
รู้สึกเออแอด
แบบเป็นนุ่มๆ
มื้อนี้เราโดนไปเท่าไหร่นะ
ห้าร้อย
โอเค
ห้าร้อยบาท
<laughs>
แล้วก็ซื้อน้ำปั่นมา มะม่วงปั่นกับสตรอเบอรี่ปั่น ทำไมของเธอมันเย็นกว่าของเขาวะ อืม สตรอเบอรี่ปั่นอร่อยวะ อร่อยกว่ามะม่วงอ่ะ เออดีดี มื้อนี้หมด เรียกว่าหมดตัว แล้วคือคนอื่นเขาไปกินร้านหรูๆกันด้วย เรา เรามานั่งแบบ local ไปทัวร์มาเหนื่อย
ตรงนี้ก่อน
แบบเหนื่อยกว่าที่คิด ตอนนี้ก็คือกลับมาจากทัวร์จะไปเข้าประตูจากข้างหลังที่เข้ามาแล้วจะเจอ เจอเป็นแบบสัญลักษณ์ของที่นี่เลยคือหมีสีเหลืองตัวใหญ่ คือตอนแรกอะตอนที่เราลงเครื่องอะ ที่มาจากเมืองไทยอะเรามาจากฝั่งนู้น แล้วเขาก็ให้เราเดินเดินเดินมาตรงนี้ แล้วที่เป็นทัวร์มันจะอยู่ข้างข้างข้างขวาของน้องหมี เออ อันเนี้ยก็คือแบบเหมือนเป็นแบบจุดนัดพบอะ ว่าเจอที่ไหน อ๋อ เจอที่หมีสีเหลืองนะ
อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดของเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ